ยินดีด้วยที่คุณได้ดูหนังสยองขวัญที่ต้องดูนอนอีกครั้ง ภาคต่อของ Death Race เป็นภาคต่อที่สำคัญที่สุดของซีรีส์นี้ มันไม่เพียงแต่สร้างโครงสร้างเหตุผลของภาคแรกใหม่ แต่ยังสร้างฉากตายที่โหดที่สุดในซีรีส์ Death Race อีกด้วย โดยเฉพาะฉากลิฟต์ตัดหัว ดัดแปลงมาจากเรื่องจริง อุบัติเหตุลิฟต์ฮิวสตัน ผู้กำกับใช้เวลา สิบเอ็ด วันปิดถนนหลายไมล์ ใช้รถจริงมากกว่าร้อยคัน และทีมสตันแมนกว่า ยี่สิบ คน จึงได้กลั่นกรองออกมาเป็น ฉากรถชน เก้าสิบ วินาทีสั้นๆ นี้ และทุกๆ ครั้งที่คุณเห็นรถพลิกคว่ำ จริงๆ แล้วมีสตันแมน นั่งอยู่ในรถและถ่ายทำอย่างเสี่ยงตาย บทภาพยนตร์เรื่องนี้เขียนขึ้นโดย เพิ่งเขียนบทภาพยนตร์เรื่อง Butterfly Effect เสร็จ สองนักเขียนบทม้ามืดคนนี้ลงมือเขียนเองเลย ต่อไปเรามาถอดรหัสกัน ภาพยนตร์คลาสสิกที่ดูมาแล้วนับไม่ถ้วนว่าเรื่องนี้ ซ่อนรายละเอียดที่ไม่เคยสังเกตเห็นไว้มากมายแค่ไหนกันนะ ภาพยนตร์เริ่มต้น นางเอกคิมเบอร์รี่กำลังพักผ่อนอยู่ที่บ้าน บังเอิญเห็นทีวีที่กำลังออกอากาศรายการเกี่ยวกับเที่ยวบินที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ข่าวครบรอบหนึ่งปีของอุบัติเหตุเครื่องบินตก พิธีกรคิดว่าอุบัติเหตุเครื่องบินตกเมื่อปีที่แล้วเป็นเพียงอุบัติเหตุ แต่แขกรับเชิญกลับคิดว่าถ้ามันเป็นเพียงอุบัติเหตุจริงๆ แล้วผู้โดยสารเจ็ดคนที่ลงจากเครื่องบินไปแล้ว ทำไมตอนนี้เหลือรอดเพียงคนเดียว นี่มันช่างบังเอิญเกินไป และคนที่พูดถึงอยู่นี่ ก็คือตัวละครหลักหญิง คนเดียวที่รอดชีวิต แคลร์ ในภาคแรก แต่เหตุผลที่แคลร์ยังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่ใช่เพราะเธอเอาชนะความตายได้ แต่เป็นเพราะเธอขังตัวเองอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชที่ได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนาด้วยฟองน้ำ หลังจากดูข่าวเสร็จแล้วกิมเบอร์รี่ก็รู้สึกง่วงนิดหน่อย แล้วเธอก็หลับไปอย่างสบาย รุ่งขึ้น กิมเบอร์รี่นัดกับเพื่อนๆไปเที่ยวปิกนิก เนื่องจากเธอเพิ่งได้ใบขับขี่มาไม่นาน และที่ไปด้วยกันก็เป็นแต่เด็กๆ ทั้งนั้น ในฐานะพ่อผู้เป็นห่วงก็อดเป็นห่วงไม่ได้ หลังจากเตือนเรื่องต่างๆมากมายแล้ว เพิ่งปล่อยให้กิมเบอร์รี่ไป แต่รถเพิ่งออกไป พ่อก็พบว่ามีคราบน้ำมันเครื่องหยดอยู่บนพื้น เลยคิดจะโทรไปเตือนสักหน่อย ไม่นานก็เดินทางมาถึงปากทางด่วน การเบรกกระทันหันของคนขับมือใหม่คนนี้ ก็ทำให้เพื่อนๆอดแซวไม่ได้ กิมเบอร์รี่ตกใจมาก ที่แท้เป็นคุณยายที่เก็บกระป๋องอลูมิเนียม แต่กระเป๋าของเธอรั่ว กระป๋องจึงตกกระจายเกลื่อนกลาด พวกเขาก็ไม่ได้สนใจ ขับรถขึ้นทางด่วนไปเลย แต่เธอยังขับไปได้ไม่นาน รถบัสของโรงเรียนที่วิ่งคู่ขนานกัน ก็ได้ยินเสียงที่ไม่เป็นมงคลมากเลย อุบัติเหตุรถยนต์เป็นทอดทอดอุบัติเหตุรถยนต์เป็นทอดทอด คิมเบอร์รี่รู้สึกอัปมงคล เลยเปิดวิทยุในรถ แต่ที่กำลังเล่นอยู่ ก็ยังคงเป็นข่าวครบรอบหนึ่งปีของอุบัติเหตุเครื่องบินตก ข่าว เวลาสองทุ่มจะมีพิธีไว้อาลัยอุบัติเหตุเครื่องบินตก เนื้อเพลง ฉันขับรถอยู่บนทางด่วนสู่ขุมนรก เนื้อเพลงที่แปลกประหลาดนี้ทำให้คิมเบอร์รี่ที่กำลังกังวลอยู่แล้ว ยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ จู่ๆก็มีเศรษฐีใหม่ขับรถสปอร์ตคันหรูเหยียบคันเร่งอย่างแรงพยายามดึงดูดความสนใจของคิมเบอร์รี่แต่ทุกคนกลับรู้สึกว่าเขาเฉยมากมองไปที่คนขับรถบรรทุกที่กำลังเมาแล้วขับอยู่ข้างๆและหนุ่มน้อยที่กำลังโชว์ความเร็วรถคิมเบอร์รี่รัดเข็มขัดนิรภัยโดยไม่รู้ตัวตอนนั้นโทรศัพท์ของพ่อก็โทรเข้ามาให้เธอหาที่จอดรถแล้วตรวจเช็คถังน้ำมันและคิมเบอร์รี่ก็เชื่อฟังมากเธอตั้งใจจะขับเข้าทางขึ้นทางด่วนแต่ถูกบรรทุกไม้ เบียดกลับมาอย่างแรงพร้อมกันนั้นก็มีเด็กดื้อคนหนึ่งใช้รถของเล่นสองคันทำเหมือนกับว่าจะชนกัน เพื่อนสังเกตเห็นความผิดปกติของคิมเบอร์รี่จึงเริ่มปลอบเธออย่าตื่นเต้นแต่ไม่รู้ว่าโซ่เหล็กที่ยึดไม้ไว้เส้นหนึ่งหลุดออก ตำรวจที่อยู่ด้านหลังตั้งใจจะเข้าไปเตือนแต่ดันไปชนกาแฟล้มเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกน้ำร้อนลวกมือลนลานทันทีแต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมาท่อนไม้ที่ตกลงมาลอยมาอยู่ตรงหน้าแล้ว โอ้ my god เอาล่ะเรากลับมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าคิมเบอร์รี่ยังไม่หายตกใจคุณยายเก็บขยะคนนั้นก็อีกครั้งที่ทำให้กระจกดังขึ้นแล้วกระป๋องก็ตกพื้นเหมือนกับฉากในฝันเมื่อกี้แปะๆคิมเบอร์รี่รีบเปิดวิทยุและที่กำลังเล่นอยู่ก็คือข่าวครบรอบหนึ่งปีของอุบัติเหตุเครื่องบินตกหลังจากเปลี่ยนช่องแล้วก็ได้ยินเพลงทางลงนรกอีกแล้วด้วยความรู้สึกไม่ดีอย่างรุนแรงคิมเบอร์รี่จึงจอดรถขวางถนน เพื่อหวังจะหยุดไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ และฉากนี้ก็บังเอิญถูกตำรวจที่กำลังดื่มกาแฟเห็นพอดีเมื่อเผชิญกับคำถามของตำรวจคิมเบอร์รี่ก็พูดถึงอุบัติเหตุทางรถยนต์ในฝันออกไปตรงๆแต่คำพูดที่ฟังดูไร้สาระเช่นนี้ตำรวจก็คงไม่เชื่อเป็นแน่ คนขับรถที่ถูกขวางอยู่หลายคนก็เริ่มส่งเสียงแตรรถด้วยความไม่พอใจตำรวจบอกให้ทุกคนกลับไปที่รถก่อนรอให้ฉันถามให้กระจ่างแล้วจะปล่อยไปเองแต่แล้วในขณะนั้นรถบรรทุกไม้คันนั้นก็วิ่งผ่านมาอย่างฉับพลันคิมเบอร์รี่บอกตำรวจว่ารถบรรทุกคันนี้แหละที่จะทำให้ทุกคนตายต้องรีบไปขวางมันให้ได้ใจเย็นๆคุณทำไมไม่ฟังฉันพูด โอ้ พระเจ้า ตำรวจที่เห็นเหตุการณ์เช่นนั้นไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เขาจึงรีบวิ่งกลับไปที่รถเพื่อขอสนับสนุน ส่วนคิมเบอร์รี่นั้นเห็นตัวเลขบนป้าย เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ โชคดีที่ตำรวจตาไวมือไวช่วยชีวิตคิมเบอร์รี่ไว้ได้ทัน แต่เพื่อนอีกสามคนที่อยู่ในรถเสียชีวิตทั้งหมดในที่เกิดเหตุ ไม่นานตำรวจก็กลับไปที่สถานี และรายงานเรื่องที่เกิดขึ้น ให้กับผู้กำกับอย่างละเอียด ผู้กำกับบอกว่าในบรรดาคนขับรถที่ถูกขวางไว้ คนที่มีโชคที่สุดก็คือเศรษฐีใหม่คนนั้น เศรษฐีใหม่คนนี้ชื่อเออร์วิน เมื่อไม่กี่วันก่อนเขาเพิ่งถูกลอตเตอรี่ วันนี้ก็รอดพ้นจากอุบัติเหตุรถชนอีก คนโชคดีขนาดนี้ก็เลยกลายเป็นเป้าสนใจของสื่อทุกแขนง เพราะฉะนั้นการสอบปากคำไอวินจึงเป็นหน้าที่ของท่านผู้กำกับเอง ส่วนตำรวจคนอื่นก็ไปสอบปากคำผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคิมเบอร์รี่ที่มีสิ่งที่เรียกว่าลางสังหรณ์ถึงความตาย คิมเบอร์รี่ก็พูดตรงไปตรงมา อธิบายรายละเอียดของความฝันในตอนนั้นอย่างละเอียด ถึงแม้ว่าเธอจะรู้ว่า ฉันรู้ว่าคำพูดของฉันฟังดูเกินจริงไปหน่อย แต่ฉันก็ยังถามทุกคนว่า รู้จักเหตุการณ์ อุบัติเหตุเครื่องบินตก หนึ่งร้อยแปดสิบ เมื่อปีที่แล้วในวันนี้หรือเปล่า แต่ไอ้คนผิวดำขี่มอเตอร์ไซค์ที่นั่น กลับไม่สนใจเลย ยิ่งกว่านั้นยังคิดว่าข่าวแปลกๆเกี่ยวกับผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกนั้น ก็แค่การสร้างกระแสเพื่อเรตติ้งของสถานีโทรทัศน์เท่านั้นเอง เมื่อเทียบกับคำพูดที่ดูเพ้อเจ้อของคิมเบอร์รี่ ทุกคนย่อมเชื่อคำพูดของโอลาฟมากกว่าอยู่แล้ว จากนั้นก็ต่างแยกย้ายกันกลับออกจากสถานีตำรวจ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า ความไม่รู้ของตัวเองจะนำมาซึ่งผลเสียอย่างใหญ่หลวง ขณะนั้นเองพ่อของคิมเบอร์รี่ก็มาถึงสถานีตำรวจ และพาเธอกลับบ้าน พ่อปลอบโยนอารมณ์ของลูกสาว คำพูดของจินเป่าลี่ กลับทำให้หัวใจของพ่อคนนี้เต้นตึกตักอีกครั้ง ที่รักคุณไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหม ทุกอย่างยังไม่จบ ไม่รู้ว่าใช่เพราะโชคของไอวินหมดไปกับลอตเตอรี่หรือเปล่า คนแรกที่ยมทูตตามมา ก็คือเศรษฐีผู้โชคดี คนนี้เอง รายละเอียดบางอย่างตรงนี้น่าสนใจมาก ตุ๊กตาที่เขาเหยียบในทางเดิน ดันขาดตาขวาไปข้างหนึ่งพอดี ดูเหมือนจะเป็นลางบอกเหตุถึงจุดจบของไอวินโดยตรง รวมถึงเส้นสปาเกตตี้ที่เขาโยนทิ้งออกนอกหน้าต่าง พฤติกรรมที่ไม่มีมารยาทแบบนี้ สุดท้ายก็จะทำให้เขาต้องรับกรรม ส่วนสติกเกอร์บนตู้เย็น เฮ ดันหลุดออกมาตัวเดียวคือ H และรูปร่างของ H นั้นเหมือนบันไดมาก บ่งบอกว่าเขาจะถูกบันไดที่ตกลงมาทับตาย และตัวอักษรที่เหลืออยู่บนตู้เย็น ก็เรียงกันเป็นคำว่า I ตา พอดี การออกแบบตรงนี้ช่างแยบยลจริงๆ เอวินผู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เอาบะหมี่ติดแม่เหล็กใส่เข้าไปในไมโครเวฟ จากนั้นก็เริ่มชื่นชมนาฬิกาข้อมือทองคำเรือนใหม่ของตัวเอง แต่เขายังไม่ทันได้หยิบแหวนออกมา ไมโครเวฟก็เกิดประกายไฟขึ้นมา ไอวินรีบเอามือไปควาน แต่นาฬิกาไปติดที่ท่อระบายน้ำ เห็นควันในหม้อหนาขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ไอวินก็ตกใจสุดขีด เขาตั้งใจจะใช้ผ้าขนหนูเปียกดับไฟ แต่ดันพลาดไป ทำกระทะที่กำลังลุกไหม้ล้มลง ไฟเริ่มลามอย่างรวดเร็ว นึกถึงเงินที่ยังเหลือใช้ไม่หมด เออร์วินเลยกัดฟัน ใช้แรงทั้งหมดที่มี สุดท้ายก็ดึงมือออกได้ พอหลุดออกมาก็รีบหยิบถังดับเพลิงหมดอายุมา ก็จริงอย่างที่คิดยังไม่พ้นเท่าไหร่ เครื่องดับเพลิงก็ใช้งานไม่ได้แล้ว เพราะประตูห้องถูกไฟไหม้หมด เขาจึงต้องเลือกที่จะปีนออกทางหน้าต่าง และในขณะที่เขากำลังปีนลงจากหน้าต่าง ก็เกิดระเบิดอย่างรุนแรงขึ้นภายในบ้าน เออร์วินก็รอดพ้นจากอันตรายไปได้อีกครั้ง พอตั้งสติได้ เขาก็รีบปีนขึ้นบันไดหนีไฟ บันไดเลื่อนเกิดสนิมค้างอยู่กลางอากาศ โชคดีจริงๆ มันบ้ามาก เรื่องนี้ขึ้นข่าวเร็วมาก และผู้รอดชีวิตต่างก็ได้รับรู้ข่าวการเสียชีวิตของไอวิน คิมเบอร์รี่รู้ตัวว่าการคาดเดาของตัวเองนั้นถูกต้อง ส่วนทางด้านตำรวจอีกฝ่าย ดูเหมือนจะเชื่อคำพูดของคิมเบอร์รี่ เขาเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตของสถานีตำรวจ เขาเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตของสถานีตำรวจ และก็หาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับอุบัติเหตุเครื่องบินตก หนึ่งร้อยแปดสิบ เจอ ข้อมูลระบุว่า พระเอกภาคแรกได้หลบอยู่บ้านมาหลายเดือน ก่อนจะทนไม่ไหวออกไปข้างนอกสักหน่อย แล้วก็ถูกอิฐที่ตกลงมาทับตาย ขณะนั้น คิมเบอร์รี่ก็หลับไม่ลงเช่นกันเพราะความตายของไอวิน จู่ๆก็มีรถยนต์คันหนึ่งขับผ่านหน้าต่าง และเงาของต้นไม้ที่สะท้อนจากไฟหน้ารถ กลับกลายเป็นรูปร่างเหมือนมือผีพอดี เหตุการณ์ประหลาดเช่นนี้ทำให้ใจของคิมเบอร์รี่ยิ่งร้อนรุ่ม แล้วเธอก็เปิดคอมพิวเตอร์ ค้นหาข่าวสารเกี่ยวกับอุบัติเหตุเครื่องบินตกเมื่อปีที่แล้วทางอินเทอร์เน็ต ไม่นานเธอก็สังเกตเห็นว่าแอเล็กบราวน์แคลร์ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว กลับเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลจิตเวชด้วยตัวเอง จากชื่อโรงพยาบาล คิมเบอร์รี่ก็ค้นหาที่อยู่ได้อย่างรวดเร็ว ฟ้าสางพอดี เธอก็รีบขับรถไปทันที เจ้าหน้าที่ที่นี่บอกเธอว่า เพื่อให้เกียรติต่อความต้องการของผู้ป่วย ผู้มาเยี่ยมห้ามนำสิ่งของมีคมเข้าไปเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นปากกาหรือกิ๊บติดผม แม้กระทั่งเล็บก็ต้องเหลาให้มน ดีมากคุณไปพบเธอได้แล้ว เดี๋ยวก่อน เธออันตรายไหม ภายใต้การนำของผู้ดูแลระบบ พวกเธอก็มาถึงทางเดิน